ทำไมทัศนคติถึงมีความสำคัญมากกว่าความฉลาดทางปัญญาหรือ IQ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เมื่อพูดถึงความสำเร็จ เรามักจะคิดว่าคนที่มีสติปัญญาดี จะต้องทิ้งห่างคนอื่นไปแบบไม่เห็นฝุ่นเสมอ แต่เราจะเปลี่ยนวิธีคิดนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้อ่านงานวิจัยชิ้นใหม่จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด คอโรแวคเป็นนักจิตวิทยาได้ทุ่มเทชีวิตการงานของเธอเพื่อศึกษาเรื่องทัศนคติและศักยภาพ ซึ่งงานวิจัยล่าสุดของเธอนั้นแสดงให้เห็นว่าทัศนคติบ่งบอกถึงความสำเร็จได้มากกว่าระดับ IQ เธอพบว่าทัศนคติที่เป็นแกนหลักของคนเราแบ่งเป็น2ประเภท ประเภทหนึ่งคือกรอบความคิดแบบจำกัดหรือ Fixed Mindset ประเภทที่2คือกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ Growth Mindset คนที่มีกรอบความคิดแบบจำกัดหรือ Fixed Mindset นั้นจะเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตนเองและไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อสิ่งใดๆ ซึ่งการมีวิธีคิดแบบนี้นี่เองที่อาจเป็นปัญหาได้เวลาที่เราพบเจอกับสิ่งที่ตัวเราไม่สามารถรับมือได้ และมันจะทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังและพ่ายแพ้ได้ ตรงกันข้ามกับคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ Growth Mindset จะเป็นคนที่มักเชื่อว่าคนเหล่านั้นสามารถพัฒนาตัวเองได้เสมอตราบใดที่เรามีความพยายามและวิธีคิดแบบนี้นี่เองที่ทำให้เกิดความก้าวหน้ายิ่งกว่าคนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวหรือ Fixed Mindset แม้ว่าจะมี IQ ที่ไม่สูงก็ตาม เพราะคนประเภทนี้จะชอบทำในสิ่งที่ท้าทายและมองว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาคือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทัศนคติกับ IQ มันแตกต่างกันอย่างไร โดยทั่วไปแล้วการมีความสามารถหรือการเป็นคนฉลาดจะทำให้เรามีความมั่นใจมากกว่าคนทั่วไป ซึ่งเป็นความจริงเวลาที่เราพบเจอในเรื่องที่มันง่ายๆเท่านั้น แต่ปัจจัยที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือวิธีการจัดการกับความผิดพลาดและอุปสรรคต่างๆต่างหากที่เราไม่คาดคิด โดยคนที่มีกรอบความคิดแบบ Growth Mindset จะอ้าแขนรับกับอุปสรรคได้อย่างไม่ลังเล แวกกล่าวว่าความสำเร็จในชีวิตคือเรื่องของวิธีการจัดการกับความล้มเหลวในชีวิตของเรานี่แหละ โดยเธอได้อธิบายวิธีที่คนมีกรอบความคิดแบบ Growth Mindset ไว้ว่า ความล้มเหลวก็เป็นแค่ข้อมูลตัวหนึ่งที่เราแปะป้ายเอาไว้ว่ามันคือความล้มเหลว ซึ่งมันจะทำให้เรารู้ว่าหากวิธีนี้มันไม่ได้ผล งั้นเราก็ลองวิธีแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นดูสิ ไม่ว่าเราจะเป็นประเภทไหนก็ตาม เราสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองให้มีกรอบความคิดแบบ Growth Mindset ได้ทั้งนั้น เราจะมาดูวิธีการช่วยปรับมุมมองของเราให้ดีขึ้นด้วย 7 วิธีต่อไปนี้ 1. อย่าจมอยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่า ใครๆก็ต้องเคยมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่าสิ้นดี ซึ่งบททดสอบของเราก็คือ เราจะมีปฏิกิริยาตอบรับกับความรู้สึกแบบนี้อย่างไรต่างหาก เราจะเลือกเรียนรู้เป็นบทเรียนและก้าวต่อไป หรือเราจะปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลึกลงไปเรื่อยๆ มีผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากมายที่ไม่อาจมาถึงจุดนี้ได้ ถ้าหากพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับความรู้สึกที่ไร้ค่า เรามาดูตัวอย่างบุคคลเหล่านี้กัน บุคคลแรก วอลต์ ดิสนีย์ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัท แคนซัสซิตี้สตาร์ เพราะไร้ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียดีๆ บุคคลที่สอง โอปราห์ วินฟรีย์ ก็เคยถูกไล่ออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ในบัลติมอร์ เพราะเธออ่อนไหวกับเรื่องส่วนตัวมากเกินไป บุคคลที่3 เฮนรี่ ฟอร์ด เคยล้มเหลวจากการสร้างบริษัทรถมาแล้วถึง2ครั้งทีเดียว ก่อนจะประสบความสำเร็จจากบริษัทฟอร์ด และคนสุดท้าย สตีเฟน สปีลเบิร์ก เคยถูกปฏิเสธจาก USC Cinematic Art School มาหลายต่อหลายครั้ง เราลองมาจินตนาการดูว่า ถ้าบุคคลเหล่านี้มีกรอบความคิดแบบ Fixed Mindset ก็คงยอมแพ้และเลิกล้มความหวังไปแล้ว คนที่มีกรอบความคิด Growth Mindset จะไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เพราะรู้ว่าการจะประสบความสำเร็จได้ ต้องเต็มใจที่จะล้มเหลวและลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง 2. มีความมุ่งมั่นและหลงใหลในสิ่งที่ทำ ในโลกใบนี้มีคนที่มีพรสวรรค์และเก่งกว่าเราเสมอ แต่เราสามารถใช้ความมุ่งมั่นและหลงใหลในสิ่งที่เราทำมาทดแทนพรสวรรค์ที่ขาดหายไปได้ ซึ่งมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเราเองอย่างต่อเนื่อง เรามาดูอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์สิ เขาแนะนำว่าให้หาสิ่งที่รักและหลงใหลจริงๆ ด้วยเทคนิคที่เขาใช้ 5-25 ก็คือการให้เขียนสิ่งที่เราสนใจมากที่สุด 25 อย่าง แล้วตัดออกไป 20 ข้อ และ 5 ข้อสุดท้ายที่เหลือ นั่นก็คือสิ่งที่เรารักมากที่สุดจริงๆ 3. ลงมือทำ ผู้ที่มีกรอบความคิดแบบ Growth Mindset จะไม่ได้เอาชนะความกลัวได้ เพราะพวกเขากล้าหาญกว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะเขารู้ว่าความกลัวเป็นอารมณ์ที่ทำให้หมดกำลังใจ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำ Growth Mindset ทำให้พวกเขามีพลังใจและรู้ว่าไม่สามารถรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าได้ ดังนั้นการลงมือทำอย่างจริงจังนี่แหละที่จะเปลี่ยนความกังวลกับความล้มเหลวให้กลายเป็นพลังเชิงบวกได้ 4. ก้าวไปให้ไกลกว่าจุดที่เราเคยก้าวมาให้ได้ ขอเพียงมีกำลังใจและไม่ลังเลที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งที่ทำ เราก็จะผลักดันตัวเองไปให้ไกลกว่าจุดเดิมได้เสมอ เราลองมาดูตัวอย่างนี้กัน เป็นตัวอย่างของบรูซลีที่สอนลูกศิษย์ของเขา บรูซมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่วิ่งกับเขาไประยะ3 ไมล์ทุกวัน ในวันหนึ่งตอนที่วิ่งใกล้ครบ3 ไมล์บรูซก็พูดว่าให้วิ่งต่ออีก2 ไมล์นะ แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อย ลูกศิษย์เขาจึงตอบว่าวิ่งต่ออีก2 ไมล์ต้องตายแน่ๆ วูดก็ตอบว่างั้นก็วิ่งซะสิ หลังจากวิ่งครบ5ไมล์แล้ว ลูกศิษย์นั้นทั้งล้าและโกรธมาก วูดอธิบายว่าต่อให้คุณไม่วิ่งต่ออีก2ไมล์คุณก็อาจต้องตายอยู่ดี ถ้ามัวแต่สร้างขีดจำกัดให้กับตัวเอง ทั้งชีวิตไม่ว่าเรื่องอะไรก็มีแต่ขีดจำกัดให้ตัวเองเต็มไปหมด ขีดจำกัดที่แท้จริงน่ะไม่มีหรอก มีแต่อุปสรรคที่มันขวางกั้นเราไม่ให้ผ่านไปให้ได้ เราต้องข้ามผ่านมันให้ได้ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เพราะเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองขึ้นวันละนิดวันละหน่อย เราอาจกลายเป็นคนที่แย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองให้เกิดขึ้นให้ได้ในแต่ละวัน สักนิดก็ยังดี 5. คาดหวังผลลัพธ์ Growth Mindset จะสอนให้เรารู้ว่าเราล้มเหลวอยู่เรื่อยๆได้ แต่ต้องไม่หยุดการคาดหวัง การตั้งความหวังกับผลลัพธ์จะเป็นตัวกระตุ้นให้เรามีพลังที่จะเดินก้าวต่อไปได้ ลองคิดดูสิว่าถ้าเราไม่ตั้งความหวังให้กับตัวเองประสบความสำเร็จ เราก็จะไม่มีความพยายามให้ไปถึงจุดนั้นหรอก 6. ปรับตัวกับปัญหา ไม่มีใครไม่เคยเจอปัญหาหรือความยากลำบาก เราทุกคนมักจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ Growth Mindset จะทำให้เราใช้ความลำบากในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ดึงให้เราถอยหลังลงคลอง เมื่อมันถูกท้าทายด้วยเหตุการณ์ไม่คาดคิด เราจะต้องปรับตัวเข้ากับมันจนกว่าจะผ่านพ้นไปให้ได้ 7. อย่าบ่นเวลาไม่ได้ดังใจ การบ่นไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น Growth Mindset จะมองทุกโอกาสที่เป็นไปได้เสมอ ไม่มีพื้นที่สำหรับการบ่น ทั้งหมดคือการพัฒนาความคิด 7 ข้อเพื่อช่วยให้เรามีกรอบความคิดแบบ Growth Mindset เราขอสรุปอีกครั้ง 1. อย่าจมอยู่กับความรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่า เพราะเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ 2. มุ่งมั่นและหลงไหลในสิ่งที่ทำ เพราะสิ่งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไปในอนาคตได้ 3. การลงมือทำ นั่นคือสิ่งที่จะบ่งบอกว่าสิ่งที่เราคิดและหลงไหลนั้นเป็นไปได้จริงๆ 4. ก้าวไปให้ไกลกว่าจุดที่เคยก้าวมา พยายามก้าววันละนิดให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานก็พอแล้ว 5. คาดหวังผลลัพธ์ 6. ปรับตัวกับปัญหา เพราะปัญหาคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ 7. อย่าบ่นเวลาไม่ได้ดังใจ เพราะการบ่นไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ นั่นก็คือวิธีพัฒนาความคิด การหมั่นเอาใจใส่กับวิธีคิดของตัวเองต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวจะทำให้เราค่อยๆพัฒนาวิธีคิดของตัวเองให้ดีขึ้นได้ จนเรากลายเป็นคนที่เป็น Growth Mindset ได้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ